กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับ เอ็น เค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะมีภูเขาแล้วก็เกอร์ซิตินนะคุณผู้ชมนะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะรายละเอียดในการทานเนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวโทรหา call center ของเรานะคะ call center จะอธิบายได้อย่างละเอียดมากกว่าในรายการนะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลเช้าเย็นทานได้ครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมนะคะราคากล่องหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทโปรหนึ่งเนี่ยสองกล่องเนี่ย ห้าพัน บาทไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะมากันที่นางงามนะคะ Miss Universe ลาวใช่ไหมคะ นะคะว่าเป็นเพื่อน roommate กับแอนโทเนียนะก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะโพสต์ถึงแอนโทเนียหลังพลาดมงนะคะล่าสุดนะคะนางงามจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็เป็น roommate ของเราด้วยนะคะ ไพมณีใช่ไหมไพมณีนะคะลาสบัดลาสบันลาสบันเทาใช่ไหมหรือน้องเปานะคะจากสาวงามจากสปปลาวซึ่งเป็น roommate กับแอนโทเนียโพซิลนะคะรองอันดับหนึ่งแล้วก็คู่จับมือของ Miss Universe นะคะพร้อมข้อความลง Facebook นะส่งกำลังใจพร้อมให้การสนับสนุนแอนโทเนียในข้อความดังกล่าวว่าฉันว่าเพื่อนฉันมงนะ <laughs> ขอบคุณมากอีกทั้ง แนบอีโมจินะคะรูปมงกุฎและก็ธงชาติประเทศไทยให้มาด้วยนะคะเพราะตอนประกวดนางมาเชียร์ด้วยนะคะน้องน้องน้องมาเชียร์มาเชียร์ที่ เดอะมอลล์งามวงวานด้วยนะคะ แม้สุดท้ายผลการแข่งขันจะไม่เป็นดังหวัง แต่มิตรภาพที่แน่นแฟ้นขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็มีคำความความเขาบอกมีค่าสำหรับเธอทั้งสองซึ่งนะคะความตอนหนึ่งจากไลฟ์สดล่าสุดนะฮะของสาวแอนโทเนียเธอก็ได้นะกล่าวถึงนางงามจากประเทศลาวคนนี้นะคะว่าเป็นเพื่อนที่น่ารัก ของเธอด้วยนะคะเพราะเขาเป็น roommate กันเขาก็จะช่วยกันแต่งหน้าทำผมช่วยกันแต่งทงแต่งตัวกันนะคะ นะคะก็บอกเพื่อนร่วมห้องของฉันเดินทางกลับสปปลาวตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมิสลาวเป็นผู้ให้การ support ที่ดีและเป็นคนที่น่ารักมากๆเธอเป็นคนตลกมากๆและก็ห่วงใยคนอื่นเธอช่วยฉันมากมายช่วยฉันใส่คอนแทคเลนส์บางครั้งเธอก็ช่วยฉันทำผมเออนะคะเพราะว่า roommate เขาก็ต้องช่วยซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชมนะคะ เราก็ต่างอยู่ตรงนั้นและก็ช่วยกันสนับสนุนและก็กันมาโดยตลอดเธอมากอดฉันบนเวทีเมื่อวานหลังฉันได้รับตำแหน่งรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเธอเป็นคนใจดีและน่ารักมากๆค่ะนะคะเขาเป็น roommate กันแอนโทเนียตอนประกวดซูเปอร์ก็เป็นล่ามแปลให้กับประเทศลาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้วลาวเนี่ยปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าของเขาก็สวย นะคะของเขาก็สวยแต่ว่า มันประกวดที่ลาตินไงฮะ พอประกวดลาตินเนี่ยนางงามฝั่งเอเชียเอเชียก็เข้าเยอะนะก็ต้องยอมรับด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีแอนโทเนียนะเป็นอะไรจะพี่เต๋าบอกเป็นจ่าฝูงเลยแอนโทเนียเป็นจ่าฝูง สองนอกแอนโทเนีย นางงามจากอินเดียฟิลิปปินส์เนปาลปากีสถาน ห้าคนนะ เอเชียน่ะเข้าห้านะจากยี่สิบอ่ะ เอเชียเข้าห้าจากยี่สิบนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะ อ่ะ มากันต่อใช่ไหม แฉอดีตสามีผู้จัดการดาราดัง ซุ่มกินไฮโซอ้างหมดตัวเพราะโดนฮุบสมบัติ ขาเมาส์เอากันอีกแล้วคุณผู้ชมนะคะน่าเห็นใจอดีตเมียน้อยฮะเมียน้อยเหรอน่าเห็นใจอดีตเมียน้อยเหรอของอดีตสามีผู้จัดการและก็ดาราที่ต้องมานั่งรับกรรมโดนฟ้องชดใช้ค่าเสียหายและก็ตกที่นั่งเดียวกับผู้ผู้จัดเหรอเพราะอดีตสามีผู้จัด ก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิมกูงงว่ะ ล่าสุดนะคะชนีนางหนึ่งนะคะนางที่เคยควงท่องลาตีดีกีไฮโซมีลูกแล้ว ประมาณแอบสามีไปกินกันแซ่บๆแต่อย่างไรก็ตามในส่วนความรับผิดชอบก็ก่อไว้ อะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจก็ก่อไว้รีบเคลียร์ซะ ในส่วนเมียน้อยที่ขึ้นแท่นหลวงก็ควรมาช่วยไม่ใช่ปล่อยให้รับกรรมเคลียร์กันเองนะคะ และส่วนอดีตหลวงตามข้อตกลงกระดาษแผ่นหนึ่งที่แลกกับใบหย่าและก็ยังไม่เคลียร์แถมสร้างหนี้นะคะหนี้เหรอหนี้ปัดภาระให้ชีต้องมารับแทนแถมยังไปพูดนะคะหลอกบรรดาชนีว่าหมดตัวเพราะอดีตเมียดาราสุดฮุบอะไรดาราดังฮุบสมบัติหมด แปลกทำไมบรรดาชนียังเชื่อว่าฮีมีตัง กูก็ไม่รู้ว่าใครอันนี้งงมากเอามาจากเพจไหนอะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถาม ใครวะ งง นะคะไปแกะกันเองยากมากเลยเนี่ย เขาบอกคนใกล้ตัวฉันเหรอ ใครวะ <laughs> คนใกล้ตัวกูอีก คนรู้จักกูด้วยอ่ะนะคะอ่ะไม่อยากรู้จักแล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ไว้ น่าเกลียดอ่ะขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ค่ะนะคุณผู้ชมขานะคะต้องขอขอบคุณนะคะตัวนี้มีเคอร์ซิตินแล้วก็ภูคาวนะคะสารสกัดสารสกัดจากธรรมชาติดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหา call center ของเรานะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลเช้าเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดกล่องหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่อง ห้าพัน ไม่ขายขาย สี่พันห้าร้อย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ค่ะนึกถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อ่า เอ็น เค ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปรับแอนโทเนียโพซิลสวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ